สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกผู้ชมเข้าไปไร่หมุนเวียนเก่าอีกแล้วนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ ผมจะพาทุกผู้ชมไปหาเห็ดกันนะครับผมไปดูกันว่าเห็ดที่ผมจะไปหานะครับผมที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมว่ามันอยู่ตามแนวไหนกันนะครับผมไปเราไปดูกันเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะ มา ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ลงมาถึงแล้วนะครับผมนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือฟาร์มข้าวนั่นเองครับผมฟาร์มเก่าๆนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมา ลองแบบ เปิดดูกันครับผม นะเห็ดมันจะชอบอยู่ ใต้ฟาร์มข้าวนะครับผม มีไหมอ่ะมีไหม ต้องหา โอเคตอนนี้คือผมเจอแล้วนะครับผมนี่ลักษณะจะออกเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ มันจะสีขาวๆนะครับผม อันนี้คือเห็ดฟาร์มนะฮะทุกคน นี่แหละคือเห็ดฟาร์มนะครับผม นี่ โอ้โห นี่ เราก็ได้หน่อยนึงแล้วนะ โอ้ ตรงนี้ มันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะทุกคน นี่มันยังเล็กอยู่ ตรงนี้ก็มีครับ นี่โอ้ อันนี้นี่ใหญ่มาก นี่ครับ บอกแล้วครับผมบอกแล้วนะว่าไร่หมุนเวียนนะครับผม หลังจากที่เขาแบบไม่ทำแล้วแต่ก็ยังมีของกินอีกมากมายนะครับผมที่ท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับ นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ก็มี ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่นะ ฝนตกยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าฝนตกหนักๆนะทุกคนถ้าแดดออกอย่างเนี้ยเห็ดฟาร์มอันเนี้ยมันจะขึ้นตามแบบที่เราหาอย่างนี้นะมันจะขึ้นเยอะ เราจะลงไปดูข้างล่างกันไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย นี่นะ นี่คือเห็ดฟาร์มนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะฮะ ลงไปดูข้างล่างกัน ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าไป ไม่สามารถดีป่ะเบื่อว่ะ นี่
คอลจิคอลจิ
พกน้ำมาด้วยนะครับผม เพราะว่า ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับผม อ๋อ กี่เพื่อนเดินให้ด้วยกันล่ะ อ๋อ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบเราจะห่อไว้นะเพราะว่ามันจะเหี่ยวนะครับผมถ้ามันเหี่ยวแล้วมันไม่อร่อยนะครับผม มันจะไม่กรอบนะครับผมนี่เราได้ประมาณนี้ เราจะลงไปดูข้างล่างกันไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มหรือเปล่านะไปลงไปเลย ตัวอยู่ในนี้นี่เอง นี่เห็นไหมทุกคนสีขาวๆเนี่ยครับ นี่แหละ ของกินนะครับผม เราไม่ต้องไปซื้อในเมืองนะ
นี่
ถ้าประมาณอีก1 อาทิตย์นะ มันจะโตเลย เดี๋ยวเราจะปิดไว้นะ เพื่อให้มันโตนะ
ดูกันดูเลย ดูป่ะดูสัตว์เลย
ครับทุกคนนี่ เราได้ทั้งหมดนะฮะก็จะประมาณนี้ครับผมเรามาหาแค่2 ไร่นะครับผมเมื่อกี้2 ไร่ใช่ไหม2 ไร่เนาะ2 ไร่เราได้ประมาณนี้ก็ เหลือกินแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ พี่สาวกับแม่นะครับผมเป็นคนทำนะครับผม แต่ผมไม่น่าจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วครับผมผมก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมว่าในไร่หมุนเวียนเก่าอ่ะ ที่เขาทำอะไรเสร็จแล้ว มียาสูบแล้วก็มีอะไรที่เหลือนะครับผมก็เหลือฟางข้าวเนี่ยที่เราหาของกินของป่าในไร่หมุนเวียนเก่านะครับผมก็มีเห็ดฟางเนี่ยครับผมนะ ต่อไปก็น่าจะมีเห็ดอะไรต่างๆอีกแหละที่ขึ้นตามฟางข้าวครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่เราได้ทั้งหมดเยอะมากโอเคท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ <laughs> ก็ประมาณนั้นโอ้โหหมวกนี่ ไปทุกคน ผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ผมก็ได้เยอะแล้วนะ เท่านี้นี่ผมก็ กินกับพ่อกับแม่กับ พี่ก็น่าจะ อิ่มกันพอสมควรนะฮะเพราะว่า มันเยอะนะโอเคเราจะไปหา ของกินเพิ่มดีกว่ามา ตามผมมาเลยฮะ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะ แต่บ้านผมนี่เขาเรียกว่าที่เขาไม่ดุก่อนใช่ไหม
ใช่
ที่เขาไม่ดุนะครับ นะ ทุกคนเคยเห็นไหม เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะบำรุงสายตานะครับนี่ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหม นี่นะ ไปเราไปหาเพิ่มกันต่อ เนี่ยทุกคน เขาเรียก อะไรไม่รู้นะ แต่บ้านผมนี่เขาเรียก <coughs> ที่เขาไม่ดุ นะ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
แต่นอด
ไปหาต้นที่มันใหญ่ๆดีกว่ามัน ไม่พอที่ยังไง
เก็บบัตรนอด
มีไหมครับท่านผู้ชม
เห็ดน้อยนะเราก็ได้ของป่าอีกชนิดหนึ่งนะผมเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน เขาเรียกชื่ออะไรไม่รู้นะ ใครรู้นะฮะก็อย่าลืมเม้น มาใต้คลิปนี้เลยนะ มะเขือเธอเปิดอะไร <laughs> ฮะ เธอนี่
เวลาเบื่อ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดติดตั้ง
ระเบิดติดตั้ง โอ้โหได้เยอะมากทุกคน ดู นะได้เยอะ
เล่นไม่ได้เลยเนี่ย ระบบละ
ทุกคน ได้เยอะแล้วนะ นี่ ห่อกลับบ้านไป ไม่ใช่เห็ดอย่างเดียวนะที่เราได้อะ เราได้ผักอันนี้ไปด้วยนะ ใส่กระเป๋า กระเป๋านี่คุ้มมากเลย ยัดเข้าไป เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านปุ๊บอ่ะเดี๋ยวให้พี่สาวแม่กับแม่นะครับผมจะเป็นคนจัดการนะ นี่ทุกคนอันนี้เขากินด้วยนะทุกคน นี่ เนี่ยรสมันจะออกเปรี้ยวๆนะถ้าเราต้มกับ ต้มไก่หรือว่าต้มปลานะครับผม บอกเลยว่า แซ่บ นี่ กินแบบสดๆเลยนะ <laughs> เปรี้ยวมาก
เย็น
ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยได้กินนะ ดูชัดๆเลยทุกคน ดูชัดๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันมีเม็ดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองกิน นี่ทุกคน นี่นะ คือผมเชื่อว่าทุกคนนะเคยเห็นแต่ไม่เคยกินนะคน บนเขาคนป่าคนดอยนะเคยเห็นแต่ไม่เคยกิน เขาเอาไว้กินกับ เขาเอาไว้ต้มกับ ปลาอะไรนะ พวกปลาพวกต้มไก่อะไรนะ นี่เราจะกินผสมกับไอ้ใบตัวเมื่อกี้นะครับผม นี่ เปรี้ยวมากเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะขมๆนิดๆนะ นี่ เฮ้ยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมก็มีเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมติดตาม ในช่วงต่อๆไปด้วยนะครับผม อร่อยมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ มันอร่อยจริงๆมันรสมันจะออก เปรี้ยวๆนะ ถ้าใครอยากกินนะครับผมมาที่บ้านผมนะ ไป สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ